รอบนึงนะคะหลังจากที่เราไม่ได้จัดมา 5 ปีค่ะ เพราะว่าปีครั้งก่อนนะคะจัดที่ปี 2019 เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดและเรื่องงานต่างๆของสถานการณ์ของประเทศไทยต่างๆเนี่ยก็ปีนี้ถึงจะมีโอกาสที่พอเหมาะที่จะมาจัดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งค่ะก็ คาดว่าจะมีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมค่ะเพราะว่าเรามีบุคคลที่เป็นแคนดิเดตที่สะสมมาตั้ง 5 ปีนะคะที่มีบทบาทสำคัญที่มีต่อประเทศไทยแล้วก็มีต่อทางเวทีโลกค่ะ
ค่ะท่านค่ะความพิเศษไฮไลท์ในงานนี้มีอะไรบ้างคะ
ความไฮไลท์ของครั้งนี้นะคะนอกจากเรายังคงประเภทรางวัลเดิมนะคะที่มีทั้ง 5 ประเภทสาขาคือทางInfluential Person Most Influential Person แล้วก็สาขาข่าวสารและการเมืองสาขาสังคมและเศรษฐกิจสาขาความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วก็สาขาวัฒนธรรม และบันเทิงนะคะก็ครั้งนี้เรายังมีในส่วนของ The Best Series ขึ้นมาอีก หนึ่งซีรีส์นะคะซึ่งจะมีทั้ง 6 ประเภทรางวัลนะคะก็แล้วก็ปีนี้ก็ยังมีของใหม่ขึ้นมาก็คือจะมีการให้รางวัลกับทางอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น top influencer ของแต่ละแพลตฟอร์มนะคะก็ซึ่งเราคิดว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญใน ทางทั้งสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกค่ะแล้วก็ซึ่งจะเป็น ตัวแทนของทั้งประเทศไทยที่ทำให้ทั้งทั่วโลกได้รู้จักค่ะ
เราจะยกตัวอย่างคนดังที่ได้รางวัลแต่ละสาขา
ได้ค่ะอย่างตอนนี้ที่มีการเปิดตัวกันพอสมควรนะคะประมาณ หลายท่านแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของวัฒนธรรมและบันเทิงนะคะก็อย่างเช่น มีทั้ง คุณใบเฟิร์นคุณยิงฟ้า คุณโบกี้ไลออน โฟยีฟ แล้วก็อะไร มีดาราศิลปินนะคะที่ได้รับรางวัลมากมายนะคะแล้วก็ยังมีทั้งคนไทยที่ไปดังที่ต่างประเทศอย่างน้องมินนี่ที่เกาหลีนะคะก็จะบินมาร่วมงานเช่นกันนะคะแล้วก็จะมี ดาราชาวจีนศิลปินนักแสดงชาวจีนนะคะที่ได้เป็นที่รู้จักในทั้งประเทศจีนแล้วก็ประเทศไทยในส่วนของด้านวัฒนธรรม อย่างเช่นคุณเหลียวหยู่ก็มาเดินทางมาร่วมรับรางวัลเช่นกันค่ะ
อยากให้ท่านพูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานค่ะ
อะไรนะคะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงาน
วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะก็คือเพื่อเชิดชู บุคคลที่ทำบทบาทสำคัญที่เป็นตัวแทนที่ดีที่เผยแพร่สิ่งที่ดีความเป็นเลิศของทางคนไทยของประเทศไทยให้กับทางชาวโลกได้รู้จักให้กับทางสังคมของชาวจีนหรือผู้ที่ใช้ภาษาจีนได้รู้จักประเทศไทยยิ่งขึ้นค่ะซึ่งเราคิดว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นคนที่ โชว์ศักยภาพของไทยในด้านสาขาอาชีพต่างๆในด้าน ด้านต่างๆของทางด้านอาชีพต่างๆของทางไทยนะคะว่าประเทศไทยก็ไม่แพ้ที่อื่นค่ะ
ที่ผ่านมานี่จัดมาแล้วกี่ปีคะแล้วรวมที่ได้รับรางวัลทั้งหมดกี่คนแล้วคะ
เราจัดมาแล้วทั้งหมด7ครั้งค่ะปีครั้งนี้เป็นครั้งที่8นะคะมีคนที่ได้รับรางวัลร่วมประมาณเกือบ300คนนะคะ300ท่านนะคะค่ะ
ทั้งไทยจีนเลย
ทั้งไทยจีนค่ะซึ่งแต่ละครั้งนะคะส่วนใหญ่ประมาณ 90% นะคะผู้รับรางวัลจะเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น คนจีนที่ทำคุณประโยชน์สร้างชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักเป็นที่กล่าวขานในสื่อในสังคมไทยนะคะที่เป็นคนจีน อย่างเช่นในปีที่ไม่ทราบว่าทุกท่าน จำได้หรือเปล่าปี 2015 ค่ะช่วงนั้นที่มีระเบิดราชประสงค์นะคะเราก็จะมีการให้รางวัลกับคณะบุคคลที่เป็นอาสาสมัครของคนจีนที่มีส่วนร่วมในการที่ช่วยเหลือชาวจีนและ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ประสบอุบัติเหตุ ในงานนั้นด้วยค่ะซึ่ง และแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีสาขาในส่วนของความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งก็จะเป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์หรือมีบทบาทสำคัญในปีที่ผ่านมาในการที่ ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเช่นในปี20ถ้าจำไม่ผิดนะคะ2016นะคะก็จะมีประธานของสำนักงานส่งเสริมการลงทุนฮ่องกงคุณหลัวคังรุ่ยเข้าร่วมรับรางวัลซึ่งในครั้งนั้นในปีนั้นนะคะคุณหลัวคังรุ่ยก็ได้นำพาคณะนักธุรกิจฮ่องกงชุดใหญ่นะคะมาเดินทางมาประเทศไทยมาร่วมหารือในการลงทุนในส่วนของ EEC ของประเทศไทยค่ะซึ่งก็แต่ละปีเนี่ยก็จะมี บุคคลที่เป็นชาวต่างชาติที่มาร่วมรับรางวัลที่เป็นลักษณะ ประมาณอย่างนี้นะคะที่ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะคะในปีที่ผ่านมาแล้วก็จะมีในส่วนของดาราของต่างประเทศ เช่นดาราจีนที่เป็นที่รู้จักทั้งไทยและจีนเป็นดาราเกาหลีที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็น สร้างชื่อเสียงของคนไทยในต่างประเทศเช่นกันซึ่งคนจีนก็รู้จัก นักศิลปินไทยเหล่านี้ด้วยเช่นในช่วงที่ปีที่ผ่านมาก็จะมีนิชคุณที่มาร่วมรับรางวัลด้วยมีน้องเพนที่มาร่วมรับรางวัลด้วยและซึ่งปีนี้ก็จะมีมินี่ที่มาร่วมรับรางวัลด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากจะพูดขอบคุณสปอนเซอร์หรือผู้เกี่ยวข้องอะไรไหมคะ